คลิปในวันนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางลัดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สามารถ Noob to Pro ขึ้นไป และเล่นเกมนี้สบายขึ้นได้ครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทต่อ ยี่สิบ Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ สิบห้า วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำระบบที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ผมว่ามันเป็นระบบที่หลาย ๆ คนมองข้ามนะปัจจุบันนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย Anime Vanguard เนี่ยเขาอัปเดต Quality ออกมาเยอะมาก ๆ แล้วหมายถึงว่า Quality of Life ในการเล่นเกมนี้ที่มันสะดวกสบายมากขึ้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ย เรียกได้ว่าขุดคุยกันทุกแบบ back to basic ตั้งหลายคลิปที่ผ่านมาแล้ว คือแบบว่าทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้หลายคลิปมากเลยนะ เพราะว่าผมพยายามที่จะสอนทุกๆ เส้นทางในการที่จะเล่นเกมนี้แบบสบายขึ้นได้มาก แล้วคลิปวันนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปสั้นๆที่ มีประโยชน์มากๆนะครับกับการที่บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามสิ่งนี้ไป เพราะก่อนหน้านี้ผมได้ไปลองจริงๆ ตอนผมเข้ามาเล่นเกมนี้ผมก็ไม่ได้สนใจเจ้านี่เลย แล้วล่าสุดเนี่ย Quality of Life ของมันเนี่ยได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับ AFK Chamber ครับ ตอนนี้ Time Chamber นะ Time Chamber ของ Anime Vanguard เนี่ยเรียกได้ว่ามันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาอะตั้งค่าระบบให้มันแบบ rejoin ตลอดเวลาที่เราเข้าไปใน AFK Chamber เนาะ ยี่สิบ นาทีปกติของ Roblox เนี่ยมันจะ disconnect ออกเรา หมายถึงว่ามันจะเด้งเราออกทันที แต่กับ Anime Vanguard ไม่ใช่ คือคุณสามารถที่จะเข้าไปโดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่า Macro AFK ใดๆก็ได้ และปัจจุบันนะครับใน patch Winter Banner ถ้าใครกลับมาเล่นเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับของขวัญโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ คือก่อนหน้านี้ผมลองปล่อยไปสักคืนนึงนะครับแบบขำๆเลย เรียกได้ว่ามันเป็น AFK ที่แบบทรงประสิทธิภาพมากๆนะปัจจุบันนะครับ โดยการที่แบบเอ้ยถ้าเราไม่ได้เข้า Roblox หรือว่าเราไม่ได้เล่นอะไรเกี่ยวกับ Roblox อยู่ เราไปทำนู่นทำนี่กินโกกินข้าว เราเข้า AFK Time Chamber ไว้เลยครับ ซึ่งตอนแรกผมก็มองว่าไม่คุ้มเนาะ แต่ไปไปมาๆเนื่องจากตัวผมก็ไม่ได้มี วี ไอ พี ด้วย เป็นสายฟรีแบบฟรีจริงๆ แล้วก็เลยลองปล่อยดูนะปัจจุบันเนี่ยเราจะได้ของขวัญด้วยนะครับ คือคุณจะได้อ่าสามร้อยของขวัญนะครับ ต่อการ ปล่อยอ่ะก็คือแบบมันปล่อยไปเรื่อยๆอะครับ แล้วตอนนี้คือมันอาจจะไม่ได้ gem เยอะนะ คือมันก็ยังได้ gem อ่ะเอาไปเปิดนะครับ เพื่อหานู่นหานี่เนาะนำซ้ำอ่ะคือคุณจะได้ของขวัญมามากๆ และณปัจจุบันที่ผมบอกไปนะ ตัวละครที่ผมแนะนำอ่ะจาก Winter Banner อ่ะไอ้ Winter Banner อ่ะมันสามารถได้ตัวละครแบกมาเลยนะ แล้วการที่แบบจริงๆ ถ้าแบบขี้เกียจจะเล่นจริงๆ แบบว่าเออแบบไม่อะไรเลย คุณสามารถเข้ามันทิ้งไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะก็คือเข้าทิ้งไปแล้วมันไม่มีวันหลุดด้วยอย่างที่ผมบอกเนาะคือเขาตั้งค่ามาแล้ว ยี่สิบ นาทีมันก็จะไม่หลุด แปลว่าถ้าคุณปล่อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือแบบคุณสร้างไก่มาแล้วคุณเข้าไปใน เอ เอฟ เค Chamber อะคุณปล่อยไปเลยประมาณวันสองวันอะเออแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างโดยที่แบบไม่ต้องไปสนใจอะไรมันอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคุณสามารถตั้งตัวได้เลย จากเลเวลหนึ่งเลเวลสองอ่ะคุณสามารถมาตั้งตัวได้เลยหนำซ้ำจะ evo ตัวละครเพิ่มได้ด้วยซ้ำนะเอออันนี้คืออย่างหนึ่งที่ผมเห็นกับ เอ เอฟ เค Chamber นะครับ คือประสบการณ์ของผมจริงๆผมอยากจะเอาตัวเลขให้มาดูเลยอะแต่ผมสุ่มของขวัญไปหมดแล้วคือผมลองปล่อยผ่านคืนนึงมันได้ประมาณหมื่นหนึ่งนะเอาแบบขั้นต่ำเลยแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันประมาณไหนประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองอะไรเงี้ยปล่อยแบบไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำอ่ะก็สักสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ได้มาเป็นหมื่นสองเนาะคือถามว่าการลงไปเล่นเนี่ยมันได้เร็วกว่าไหมใช่แต่อันนี้คือมันเป็นวิธีที่ทางลัดแล้วก็ map อื่นหรือหลายๆ map เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาทำกันหรือยังแต่ map เนี้ยมันสามารถทำได้ก็คือคุณปล่อยไปเลยนะครับคือมันสามารถช่วยผู้เล่นใหม่ได้จริงๆสำหรับคนที่เฮ้ยไม่ผ่านด่านแล้วเราจะทำอะไรต่อคือคุณสามารถมาปล่อยนี่ทิ้งได้แบบยาวๆเลยครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆแล้วผมลองมากับตัวแล้วก็คือแบบลองมาประมาณสองวันแล้วก็คือโดยการที่ว่าไม่ได้ไป เอ เอฟ เค หาพวก เอ็กซ์ พี หรือลงด่านอะไรอย่างนี้ไม่ได้ปล่อยมาโคไฟ ผมลองมาอยู่ใน เอ เอฟ เค Chamber เนี่ยตอนนี้มันเยี่ยมยอดนะ พูดถึงเยี่ยมยอดนะแล้วมันเร็วด้วยเว้ยคือมันมันก็แค่แบบเนี่ยคุณเดินเข้าไปเรียบร้อยครับคุณสามารถไปเรียนคุณสามารถไปนู่นไปนี่คุณคุณทำนู่นทำนี่คุณสามารถชาร์จแบตทิ้งไว้ที่บ้านยิ่งคุณมีอ่า device หลายๆเครื่องเนี่ยคุณจะสบายมากๆหนำซ้ำคือผมสามารถไปทำอย่างอื่นได้ด้วยก็คืออ่ะเนี่ยผมเข้า เอ เอฟ เค Chamber ปุ๊บมาถึงเข้าเกม เอ เอฟ เค Chamber ผมพับจอได้เลยครับแล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดเนี่ยผมก็สามารถพับจอลงมาได้เลย แล้วผมก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยแค่นั้นเลยครับ ซึ่งตอนที่ผมไม่ใช้ระบบ เอ เอฟ เค ของเกมอื่นๆพวก เอ เอฟ เค Time Machine นู่นนี่นั่นอ่ะ ผมไม่ใช้เลยเพราะว่า ยี่สิบ นาทีแม่งหลุดแล้วหลายๆคนต้องมาตั้ง auto click หรือว่าตั้งแบบการสแปมการคลิกหน้าจออยู่ตลอดเวลาแปลว่ามันไม่สามารถใช้ device เครื่องนั้นได้ก็คือไม่สามารถใช้อุปกรณ์ตอนนั้นได้ แต่กลับกันถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยสบายเลยผมสามารถไปทำอย่างอื่นได้ไปนั่งดู YouTube ฟังพอดแคสต์เล่นเกมนู่นนี่นั่นแล้วก็ปล่อยนี่ไปแถมไม่ไม่กี่สเปคด้วยนะครับแต่สำหรับมือถือเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเออประมาณนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าผมมาแนะนำไวๆอีกทีนะครับกับระบบที่มันจะสามารถที่จะก้าวกระโดดได้โดยที่ผู้เล่นใหม่แบบเลเวลหนึ่งก็ทำได้อันนี้คือเลเวลหนึ่งก็ทำได้แล้วกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยผู้เล่นหลายๆคน ที่เล่นมานานแล้วบางคนก็ไม่ได้ใช้ระบบนี้นะ ซึ่งผมก็ลองแบบแนะนำว่าเออลองมาใช้กันดู ซึ่งการที่คุณจ่าย วี ไอ พี เนี่ยคุณก็จะได้คูณสอง ก็คือจาก สามร้อย มันเป็น หกร้อยเนาะแล้วการที่แบบเอ้ยถ้าคุณเป็นคนเติม Robux เยอะก็คือมีพรีเมียมเนี่ยซื้ออ่า pass ซื้ออะไรพวกเนี้ย มันก็จะคูณอีก หนึ่งจุดห้า แปลว่ามันจะได้เยอะมากๆนะ พูดถึงคืนหนึ่งของผมคืนหนึ่งไม่คืนหนึ่งประมาณ สิบ ชั่วโมงมั้งก็หมื่นหนึ่งเอ่อ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงตอนนั้น หมื่นสอง หมื่นสาม อะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะมากๆเลยล่ะนะครับ โอเค คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยมาแนะนำแบบเส้นทางลัดอ่ะเขาเรียกว่าทางลัดที่สุดแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่ลองใช้ AFK Chamber ของ Vanguard เนี่ย มันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ที่เป็น อ่า ผมไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงอะไรอ่ะคือเหมือนลองใช้จริงแล้วสองวันแล้วก็ลองปล่อยมาอะไรเงี้ยก็ เออมันดีจริงๆ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะมีวิธี AFK ไฟล์ blah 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 นะครับ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปของอ่าที่มันเป็นหน้าปกยูกาเมสของผมได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพปกไว้นะแล้วทุกคนก็ตามไปดูได้ อันนั้นก็คือสามารถอ่า AFK มาหาของเก็บเลเวลแบบผมได้เลยครับ หลายๆคนคือมาถามผมว่าเออผมเลเวลยังไงเนาะก็คือเนี่ยครับ Magic Pendant เนาะผมมีอยู่พันสองหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเลเวลอะถ้าผมได้ unit ใหม่มาอะไรเงี้ยแล้วผมจะต้องทำการเลเวลอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องซีเรียสอะเพราะว่ามันสามารถหาอ่า เอ็กซ์ พี ได้โดยวิธีนี้แล้วหา gem ได้โดยวิธีนี้ ก็มันก็จะสบายเลย ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน คือตอนนี้ผมเวลพวกตัว Mythic ตัว Secret ไปหมดแล้วอะผมใส่ให้ให้ได้เลยแบบผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยแล้วมันก็เวลตันแหละ คือเวลเร็วมากๆคือหลายๆคนเข้ามาถามผมว่าเออเวลยังไงก็ลองไปดูคลิปนั้นได้ครับ วิธีหาของเลเวลอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่เนี่ย ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆในการเล่นเกมนี้ได้สะดวกสบายขึ้นเนาะหลายๆคนก็เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ ผมก็ดีใจมากๆที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นเกมนี้เนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย